สวัสดีค่ะ เบลนะคะ ห่างหายกันไปนานเลยเนื่องจากติดภารกิจส่วนตัว สอง สัปดาห์เต็มๆเลยค่ะ วันนี้นะคะเบลก็ได้มีเวลามาทำนะคะ pick a card ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงอีกครั้งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็มาทำในหัวข้อที่ว่าทำอย่างไรถึงจะชนะใจเขานะคะสำหรับคนที่ยังมีความสัมพันธ์ที่มันเหมือนยังไม่ค่อยชัดเจน ยังไม่รู้ว่าจะเป็นในทิศทางใด แต่ก็ยังอยากที่จะเอาชนะใจเขาและยังอยากจะมีเขาคนนั้นอยู่ในความสัมพันธ์อยู่ในชีวิตณตอนนี้นะคะ ก็มาลองดูกันค่ะว่าไพ่สามกองเนี่ยจะแนะนำและจะบอกอะไรคุณได้บ้างนะคะ ทั้งหมดก็จะมีอยู่สามกองเช่นเคยค่ะ กองที่หนึ่งสีฟ้านะคะ กองที่สองสีชมพู กองที่สามสีแดงค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ นึกถึงหนังหน้าเบ้าหน้าคนนั้นนะคะ ว่าทำยังไงนะถึงจะชนะใจคุณ ทำให้คุณรู้สึกว่าเราเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตคุณ แล้วก็ยังมีเราอยู่ในหัวใจบ้างนะคะ โอเคค่ะ ก็ให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วเลือกกองไพ่ได้เลยค่ะค่ะ เราก็มาดูกองที่หนึ่งกันเลยนะคะ สีฟ้าค่ะ มาดูกันนะคะว่าทำอย่างไรถึงจะชนะใจเขา <coughs> อืม ไพ่ Strength ขึ้นมาเลย เป็นผู้หญิงแกร่งนะ สันตะปาปา ราชินีดาบ สี่ไม้เท้า แล้วก็ Queen of Pentacles โอเค สำหรับไพ่กองนี้นะ มองดูแล้วเนี่ย คนอีกคนหนึ่งเนี่ย ดูรู้เลยว่าเขาต้องการคนที่เป็น smart people อะไร เขาต้องการคนที่เก่งรอบด้าน อืม เพราะฉะนั้นนะ ถ้าคุณอยากจะชนะใจเขานะคะ คุณจะต้องเป็นคนที่หนึ่งเลยนะคะ มีความอดทน มีทักษะในการเจรจาค่อนข้างสูง สอง มีความเป็นแม่หรือมีความเป็นผู้นำของครอบครัว คือบริหารจัดการเวลาเก่ง เช่น เวลาทำงานคุณก็จะเป็นคนที่ทำงานเก่ง เวลาอยู่บ้านหรือเวลาอยู่ด้วยกัน คุณก็จะเป็นคนที่อบอุ่น ดูแล take care ความรู้สึกของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ หรือในขณะเดียวกันก็ต้องเป็นคนที่นะคะ ชัดเจนว่าความรู้สึกการกระทำหรือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันจะชัดเจนจะไม่มีอะไรแอบแฝง เขาไม่ชอบคนโกหกนั่นเองนะคะ หรือเอ่อในขณะเดียวกันเขาก็ชอบคนที่นะคะ มีแบบแผนมีการวางแผนในการใช้ชีวิตนะคะ รวมไปถึง เอ่อ เขามองไปถึงการใช้ชีวิตคู่ด้วย ว่าถ้าคุณสามารถวางแผนการใช้ชีวิตได้ดีแล้วเนี่ย แน่นอนค่ะว่าถ้าคุณอะได้มาคบกันนะคะ ก็น่าจะมีการสร้างแผนชีวิต น่าจะวางแผนชีวิตไปได้ด้วยดี น่าจะมีชีวิตคู่หรือชีวิตรัก หรือมีความสัมพันธ์ระหว่างเราสองคนนะที่ค่อนข้างเป็นในทิศทางที่ดี แบบมีแบบแผน มีความก้าวหน้า เหมือนอารมณ์ประมาณแบบว่าคบแล้วชีวิตต้องดีขึ้นนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งเขาคิดแบบนั้น เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะชนะใจเขาเนี่ย คุณต้อง full option มากๆ หรือในขณะเดียวกันคุณอาจจะเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะคะ ถ้าคุณเป็นคนเก่งในเรื่องของงานอยู่แล้ว สิ่งที่คุณต้องเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือ ความอ่อนโยน การเอาใส่ใจระหว่างที่อยู่ด้วยกันสองคน และในขณะเดียวกันมันก็จะมีบางเรื่องที่คุณสามารถเอาประสบการณ์นะคะ หรือเอาสิ่งที่คุณรู้เนี่ยสามารถแลกเปลี่ยนความคิดเห็นระหว่างกันและการทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะคะ เอ่อ ได้รับรู้ถึงมุมมองถึงความเป็นผู้รู้หรือเป็นคนที่สามารถช่วยเขาได้ในยามที่ต้องการการช่วยเหลือหรือคำแนะนำในการใช้ชีวิตหรือการทำงานเขานั่นเองนะคะ อย่างที่บอกค่ะ คุณต้องเป็นคนชัดเจนนะคะ ชัดเจนทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะ สอง คุณต้องเป็นคนที่ค่อนข้างรู้จักการใช้คำพูด แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความรู้รอบตัวนะ เอ่อ ถึงอาจจะรู้ไม่มาก แต่ก็ยังพอบอกเขาได้ว่าคุณจะทำอะไรได้บ้างแล้วค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่ต้องวางแผนในการใช้ชีวิต วางแผนเรื่องการทำงาน แล้วก็ต้องวางแผนในเรื่องของการที่จะทำยังไงให้ชีวิตได้ประสบความสำเร็จก็ก้าวหน้าไปได้ด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ สิ่งที่เขาต้องการอีกอย่างหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขาต้องการการเติมเต็มนั่นก็คือเวลาอยู่ด้วยกันทำให้เขาสัมผัสรับรู้ได้ถึงความห่วงใยการเอาใจใส่แล้วก็ความรักที่แท้จริงโดยที่ไม่มีอะไรแอบแฝงเพราะว่าเขาไม่ชอบการโกหกนะคะ แล้วก็ชอบคนที่มีแบบแผนการใช้ชีวิตที่ชัดเจนเพราะว่าถ้าคบกันแล้วเนี่ยชีวิตต้องดีขึ้นเพราะฉะนั้นสำหรับชาวคนกองที่หนึ่งนะคะโอ๊ยพูดผิดขออภัยสำหรับชาวกองที่หนึ่ง <coughs> ขออภัยค่ะ ทำอย่างไรถึงจะชนะใจเขานะคะ คุณก็ต้องเป็นคนที่เก่งในเรื่องการบริหารจัดการชีวิตนะคะ เก่งเรื่องการบริหารครอบครัว เก่งในเรื่องของการบริหาร เวลาว่าเวลาอยู่ด้วยกันสองคนเนี่ย คุณก็ต้องมีโมเมนต์น่ารักน่ารักเอาใจใส่ เดี๋ยวเวลาทำงานคุณต้องเป็นคนเดี่ยวชัดเจน แล้วก็มีแบบแผนในการใช้ชีวิตที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเองค่ะ เขาชอบคนที่เป็น smart people หรือเป็นคนที่แบบทำงานเก่งบริหารเวลาเก่งนั่นเองนะคะ หรือชอบคนเก่งนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นสำหรับชาวกองที่หนึ่งพัฒนาตัวเองนะคะ เป็นคนเก่งให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีประสบความสำเร็จแล้วความรักดีๆหรือคนเขาคนนั้นที่คุณคาดหวังอยู่ก็จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณนั่นเองค่ะ นี่คือบทสรุปของชาวกองที่หนึ่งค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นชาวกองที่สองนั่นเองนะคะ เป็นสีชมพูนั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่จะบอกอะไรและทำอย่างไรถึงจะชนะใจเขาคนนั้นได้บ้างนะคะ โอ้ The Moon อืม ห้าถ้วย Hangman สี่เหรียญ แล้วก็ ห้าดาบ อืม ถ้าดูจากไพ่แล้วอะ ไม่ว่าเขาจะทำไม่ดีกับคุณอย่างไรนะคะ หรือไม่ใส่ใจหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ ถ้าไพ่กองเนี้ยมันเป็นที่ตัวคุณเองเลยค่ะ ถ้าคุณยังอยากจะมีเขาอยู่ในชีวิต แม้ว่าเขาจะทำไม่ดีกับคุณ ไม่เห็นค่าคุณ ไม่ได้ใส่ใจในความรู้สึกของคุณเลยเนี่ยนะคะ อืม ก็ไพ่ก็แนะนำว่าให้คุณนะคะ อดทน อดทนให้ถึงที่สุดนะคะ ใส่หน้ากากให้มากๆ เขาอยากได้อะไร เขาอยากให้คุณเป็นแบบไหน คุณก็เป็นไปในอย่างที่เขาอยากให้เป็น โดยที่ไม่ต้องสนใจว่าตัวคุณจะรู้สึกอย่างไร คุณจะเจ็บปวดกับสิ่งที่ผ่านมาแค่ไหน หรือคุณนอนกอดตัวเองร้องไห้มันมากมายเท่าไหร่แล้ว คุณก็ไม่ต้องสนใจ นะคะ แล้วไพ่ก็ยังแนะนำว่า ระหว่างที่คุณทรมานตัวเองจนถึงที่สุดแล้วเนี่ย คุณน่ะ จะมีอยู่ช่วงเวลาหนึ่งที่คิดได้ว่าถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องรักตัวคุณเอง คุณจะต้องเก็บความรู้สึกที่มีไว้กับตัวคุณเองนะคะ ไม่มีอะไรที่จะยั่งยืนหรือสำคัญไปกว่าการที่รักตัวเองให้เป็น แต่กว่าจะรู้สึกแบบนั้นได้ คุณนะคะจะต้องเจ็บปวดจนถึงที่สุด เพราะถ้าถามถึงตอนนี้คุณยังไม่สามารถที่จะ คิดไตร่ตรองหรือรับรู้ ถึงความรู้สึกของจิตใจของร่างกายตัวเองเนี่ยว่าแท้จริงแล้วอะสิ่งที่คุณทนอยู่ สิ่งที่คุณอยากให้เขาอยู่ ความสัมพันธ์ที่เขาให้คุณเป็นอะแท้จริงแล้วมันคืออะไร นะคะ ถ้าสำหรับชาวกองที่สองเนี่ยบอกเลยนะคะว่าแม้ว่ายังไงก็แล้วแต่ ถ้าเขาทำไม่ดีกับคุณ นะคะ หลอกคุณนะคะ หรือไม่ใส่ใจในความรู้สึกของคุณเนี่ย คุณต้องอดทนให้มากที่สุดค่ะ กอดตัวเองให้มากที่สุดค่ะ แล้วพยายามคิดให้ได้ว่ารักตัวเองนั้นเป็นแบบไหน เพราะท้ายที่สุดแล้วไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าความรักที่เกิดจากการรักตัวเอง รักตัวเองให้เป็นก่อนที่จะไปรักผู้อื่น การที่เราเอา หัวใจเราไปผูกติดกับขาคนอื่น หรือว่าไปให้คนอื่นจนไม่มีเหลือไว้รักตัวเองเนี่ยนะคะ มันค่อนข้างที่จะเจ็บปวดนะคะ สำหรับชาวกองที่สองเนี่ยเป็นกองที่ค่อนข้างแบบ ดูหดหู่นิดนึงนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะ ไม่ว่าเขาจะทำยังไงอะคุณก็ต้องอดทนนะคะ เพราะคุณอะรักเขามากกว่าที่ตัวคุณรักตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นนะคะไพ่ก็บอกได้แค่ว่าให้คุณนะคะเจ็บปวดให้ถึงที่สุด เอาให้สุดนะคะ เขาอยากให้คุณเป็นแบบไหนนะคะ ใจไม่อยากเป็นแต่ยังรักเขาอยู่ก็ใส่หน้ากากทำไปค่ะ ทำให้ถึงที่สุด อดทนให้ถึงที่สุดนะคะ แล้วคุณจะถึงจุดจุดหนึ่งที่คุณรู้ว่าคุณควรจะทำยังไง คุณควรจะรักตัวเองแบบไหนนะคะ อันนี้คือบทสรุปของเอ่อชาวกองที่สองนั่นเองค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นกองที่สามนะคะ สีแดงนั่นเองค่ะ อืม โอเค มาดูกันนะคะว่าไพ่บอกอะไรเรา อืม แปดเหรียญ Justice นะคะ เท้า High Priestess โอเค หนึ่งเหรียญ ถ้าถามนะคะว่าทำยังไงจะชนะใจเขา ไพ่กองนี้อีกฝ่ายหนึ่งนะคะ ชอบคนที่เป็นคนที่แบบนิ่งๆ คูลๆอ่ะ นิ่งแบบหน้าหน้าแบบ เขาเรียกอะไรนะ เป็นคนน่าค้นหา เออ เป็นคนที่ชอบอะไรที่ดูนิ่งๆนะคะ น่าค้นหา แต่ว่าเป็นผู้รู้ สามารถให้การช่วยเหลือ หรือให้คำแนะนำ แล้วที่สำคัญนะคะ สามารถบอกเขาได้ว่าชี้แนะเขาได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดอะไรควรทำไม่ควรทำ ลักษณะแบบนี้นะคะ ชอบคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า มีความนิ่งมีความคูลนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายถามถึงผู้หญิง เขาชอบผู้ชายที่ทำงานเก่งอาจจะดูไม่โรแมนติกนะคะ มีบุคลิกนิ่งๆนะคะ เนี่ยแหละค่ะคือสิ่งที่เขาใฝ่ฝันเขาอยากได้คนที่มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ ไม่พูดมากเจ็บคอแต่เน้นการกระทำแสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ รักก็แสดงออกโดยทางภาษากายไม่ใช่คำพูดนะคะ หรือถ้าอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ เป็นผู้ชายแล้วคุณเป็นผู้หญิง เขาชอบผู้หญิงที่ดูนิ่งๆนะคะ แต่ว่าทำงานเก่ง นะคะ แล้วก็ เป็นคนที่ จริงจังกับการทำอะไรหลายอย่าง แล้วก็ยึดถือในความถูกต้องเป็นสำคัญนะคะ เขามองว่าสิ่งนี้เป็นเสน่ห์ เป็นสิ่งที่ทำให้เขาอะหลงไหลคลั่งไคล้ในความเป็นตัวคุณ ถึงคุณจะดูนิ่งๆ ไม่พูดมาก ไม่เอ่อไม่กระโตกกระตาก ไม่โวยวาย แต่ทุกครั้งที่คุณพูดไปนะคะ ทุกคำพูดเนี่ยสามารถเบรกนะคะ และสามารถทำให้เขาคิดได้ว่า เอ๊ะ สิ่งนี้ควรทำ สิ่งนี้ไม่ควรทำนะ แล้วในขณะเดียวกันนะคะ คุณก็เขาก็ชอบคนที่ทำให้เขาอะสัมผัสแล้วก็รู้สึกได้ว่าเขาไม่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายในชีวิตนะคะ เอ่อ เมื่อถึงเวลาที่จะต้องอยู่ด้วยกันหรือว่ามีโมเมนต์มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งในการเวลาคุยด้วยกันที่นอกเหนือจากเรื่องงานนะคะ หรือเป็นการใช้ชีวิตหรือไลฟ์สไตล์ส่วนตัวเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกเดียวว่าคุณสามารถทำให้เขาเนี่ย มีสิ่งดีๆ มีอะไรดีๆในวันใหม่ๆอยู่เสมอๆประมาณนั้นนะ เหมือนแบบเติมเต็มกันและกันนะคะ ไม่ชอบคนจุกจิกนั่นเองนะ ไม่ชอบคนโวยวาย ไม่ชอบคนที่ฟุ้งเฟ้อ ไม่ชอบคนที่ดูแบบ ดูโชว์อะไรจะเกินไปอะชอบคนที่เอ่อเขาเรียกอะไรล่ะ เหมือนเป็นคนมีดีแต่ใช้ชีวิตแบบสมถะประมาณนั้นอะเออไม่รู้เบลอธิบายถูกหรือเปล่านะเพราะไพ่เขาก็บอกเบลแบบนี้นะเขาบอกพยายามจะสื่อสารเบลแบบนี้ว่า คนกองที่สามเนี่ยทำยังไงจะชนะใจเขานะคะ อย่างแรกเลยนะ ตั้งหน้าตั้งงานเอ่อขออภัยค่ะเอ่อเขาชอบคนที่ขยันทำงาน จริงจัง ไม่โรแมนติกไม่เป็นไร แต่ขอให้แสดงออกทางภาษากายว่าคุณรักเขา คุณเอ่อจริงจังกับเขานะคะสองค่ะเอ่อคุณเขาชอบคน นิ่งๆอ่ะอืมเขาชอบคนแบบนิ่งๆนะไม่เชิงเรียบร้อยแต่บุคลิกเหมือนนิ่ง เหมือนแบบเอ่อเป็นคนที่ไม่โวยวายเป็นคนที่เอ่อเขาเรียกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงประมาณนั้นเนาะแล้วก็สามค่ะทำให้เขารู้สึกได้ว่าทุกๆ ครั้งที่ได้อยู่ด้วยกันมันเหมือนวันแรกที่เราเจอกัน แล้วก็มีอะไรใหม่ๆเอ่อมาทำให้ความสัมพันธ์เราเนี่ยมันพัฒนาได้ต่อเหมือนแบบมีความคิดสร้างสรรค์หรือแบบว่ามี การทำให้ความสัมพันธ์ที่เจอกันแต่ละครั้งเนี่ยมันรู้สึกเติมเต็มแล้วก็ happy กันทุกๆครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วที่สำคัญนะคะสี่ค่ะคือเขาชอบคนที่รักความถูกต้องนะคะทำอะไรที่แบบตรงไปตรงมาชัดเจนนะไม่หวือหวาแล้วก็ มั่นคงในความถูกต้องนั่นเองก็ไม่ชอบการหักหลังอะไรประมาณนั้นแหละล่ะค่ะแล้วที่สำคัญนะคุณก็เป็นที่พึ่งเป็น ทางด้านความคิดให้กับเขาได้เพราะฉะนั้นสำหรับชาวกองที่สามเนี่ยไม่ใช่ความรักที่โรแมนติกไม่ใช่ความสัมพันธ์ที่โรแมนติกแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ดำเนินไปโดยใช้ความมั่นคง ของทั้งคู่และทำให้เขาสัมผัสได้ว่านี่คือสิ่งที่ถูกต้อง ที่เราทั้งสองจะคบกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าคุณนะคะจะต้องเป็นคนที่ชัดเจนแล้วก็ต้องไม่เขาเรียกนะ ไม่แอบมีคนอื่นไม่แอบมีกิ๊กกักอะไรอย่างเงี้ยกองเนี้ยเขาเขาก็มันจะไม่ชอบนิดนึงนะประมาณนั้นแบบมีแฟนแล้วมาคบเขาก็ไม่เอาเลยแหละก็จะตัดเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มาโดยความถูกต้องนะคะแล้วก็ตัวคุณเองมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ทำงานเก่งแล้วก็ทำให้เขาสัมผัสได้ว่าคุณอะนะคะ ทำ เขาเรียกอะไรล่ะ แสดงออกให้เขาเห็นได้ว่าคุณเป็นคนที่มีความมั่นคงกับกับตัวเขาได้เนี่ยเขาจะเขาจะชอบแล้วก็พิจารณาเป็นพิเศษไม่ชอบคนพูดมากอะประมาณนั้นนะชอบคนที่เน้นการกระทำแล้วแสดงออกโดยการกระทำนะคะเพราะเขาถือคติที่ว่านะการกระทำมันดัง มันดังมากๆดังกว่าคำพูดที่พูดทุกวันแต่ไม่ทำอะไรให้เกิดขึ้นเลยประมาณนั้นเองค่ะอันนี้ก็เป็น บทสรุปของชาวกองที่สามนะคะ ก็หวังว่าเบลคงจะสามารถทำให้เพื่อนได้รับความบันเทิงได้บ้างนะคะไม่มากก็น้อยแต่อย่างที่บอกค่ะทุกๆความสัมพันธ์นะคะทุกๆความรักเบลก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านแต่ถ้าความรักนะคะมันทำร้ายตัวเรามากนักก็กลับมารักตัวเองแล้วกันนะจ๊ะไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่เบลก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันค่ะถ้ามีเวลานะเบลจะทำพี่คะเพื่อนๆรับชมรับฟังเหมือนกันอาจจะตรงมากไม่ตรงมากก็ขออภัยด้วยนะคะเพราะเป็นการดูแบบรวมๆทั่วไปวันนี้ก็ขอจบการทำ pick a card แต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ